สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ ผมก็จะพามาเช็คนะครับ เช็คระบบไฟนะครับ จะเป็นจากมัดไฟนะครับของ 110i นะครับ โดยจะทำการ ใช้หลอดไฟนะครับ อันนี้ผมจะใช้หลอดไฟหน้าของรถยนต์นะครับ วัตต์สูงหน่อยครับ ซึ่งมัดไฟอ่ะของเวฟ 110i มันจะผลิตไฟออกมาจากมัดไฟเป็นไฟ AC นะครับ แต่เราใช้หลอดไฟ หลอดไฟหน้ารถยนต์วัตต์สูงๆหน่อยมันก็ใช้ได้นะ ถ้าเราใช้วัตต์ต่ำหลอดมันอาจจะขาดได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพามาเช็คนะครับ ในกรณีที่ท่าน ทำการได้รื้อชุดบนออกนะครับ ทำการถอดชุดบนออกแล้วก็ ใช้หนังยางครับรัดปลายก้านแบบนี้เห็นไหม ผมจะใช้หนังยางรัดปลายก้านลูกสูบนะครับก้านสูบเนี่ย รัดไว้เป็น4แฉกกากบาทครับ เพื่อเวลาเรายันคันสตาร์ทอ่ะ มันจะได้ไม่ไปกระแทกกับจุดอื่นนะครับ แล้วก็ กรณีนี้ผมถอดโซ่ละลิ้นออกไปแล้วนะ แล้วก็ใส่ฝาแข็งประกบขึ้นไปที่เดิม หรือว่าเพื่อนๆไม่อยากจะถอดโซ่ละลิ้นก็คือ ต้องทำกัน2คนอ่ะ คืออีกคนนึงก็โซ่ละลิ้นมันจะมาข้างนี้แล้วก็เอาตัวเทียเกี่ยวไว้แล้วก็ จับไว้นะครับ อีกคนก็ให้ไปกระทืบคันสตาร์ทเล่นนะครับ แล้วก็จะมาดูไฟตรงนี้นะครับ ว่าเบื้องต้นนะครับ ในการเช็คเบื้องต้นว่ามัดไฟของเราอะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ส่วนมันจะมากี่โวลต์น่ะจะมากี่โวลต์จะมากี่แอมป์อะไรอะก็ต้องใช้มัลติมิเตอร์ในการวัดนะครับ เนี่ยก็จะมี หลักๆเลยที่จะมา ตรงนี้เดี๋ยวผมขอแยกก่อน มันจะมีอยู่2ชุดนะครับ ขึ้นมา อันนี้จะเป็นชุดไฟบวกเกียร์นะครับ เก็บไว้ก่อน ชุดนี้เลยนะครับเนี่ยที่มาจากมัดไฟจะมีอยู่ปลั๊กประมาณนี้สองชุดใหญ่ๆนะครับสองชุดนี้ แล้วก็ตรงปลั๊กขาวตรงนี้จะมี2ชุดนะครับเนี่ยที่มาจากมัดไฟตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ เวลาเราติดเครื่องอ่ะสามารถใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่าน AC อ่ะวัดทิ่มเข้าไปได้นะว่าไฟมากี่โวลต์อ่ะ ส่วนกระแสนะครับใช้คลิปแอมป์อ่ะคลิปได้นะครับ กระแสคลิปแอมป์ก็คลิปตรงเส้นสีขาวนี้ได้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมก็ จะมาใช้วิธีง่ายๆใช้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟหน้ารถยนต์วัตต์สูงๆหน่อยครับ แทงเข้าไปเลยครับในขั้วเนี้ยแทงเข้าไปฝั่งไหนก็ได้ครับ บวกลบไม่สลับกันก็ได้นะครับ เพราะว่าใช้หลอดวัตต์สูงหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะแล้วก็ถอดแจ็คถอดอะไรออก มาเช็คนะครับว่าใครสงสัยว่าไอ้มัดไฟดีหรือเปล่าเบื้องต้นนะ แต่ถ้าจะให้วัดละเอียดก็ต้องใช้มัลติมิเตอร์นะครับ วัด ว่ามันมากี่แอมป์กี่โวลต์นะครับ ก็จะเอาไว้ประมาณนี้ <coughs> ผมก็จะไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ย จากนั้น เดี๋ยวก็จะไปกดคันสตาร์ทกันนะครับ ในกรณีที่ มีโซ่ละลิ้นอยู่อย่าลืมนะ ใช้ตัวทีคล้องโซ่ไว้ด้วย เพื่อจะไม่ให้โซ่มันพันกันข้างในแล้วก็ไปกระทืบคันสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับ ผมจะไปกดคันสตาร์ทนะว่าจะมีไฟออกมาจากหลอดไฟหรือเปล่านะ ผมจะกดคันสตาร์ทเบาๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ก้านสูบนะครับ มันจะเลื่อนไม่ต้องกระทบอะไรนะผมจะกดคันสตาร์ทเบาๆเห็นไหมนี่ผมใช้เท้าดันกระทืบคันสตาร์ทเบาๆเห็นไหมไฟออกมาที่หลอดไฟนะครับ แบบนี้ก็ ตีไว้ก่อนนะครับว่ามัดไฟยังดีอยู่นะครับ แต่จะดีถึง 100% ไหมเพื่อนๆก็ต้องไปเช็คในวัดโวลต์อีกทีนะครับเนี่ย อันนี้ผมมีคันเดียว เดี๋ยวต้องไปหา110i ที่รถสมบูรณ์ครับต้องมาวัดดูว่า เบื้องต้นน่ะกระแสของมันเท่าไหร่ อันนี้ผมก็เนี่ยเห็นไหมสตาร์ทไปไอ้ก้านสูบตรงนี้เห็นไหมก้านสูบมันก็จะไม่กระทบกับเครื่องนะค่อยๆยันอย่างเงี้ยก็ได้แล้วเราก็รู้ว่ามัดไฟมันดีนะครับเนี่ย เนี่ยผมก็ยันคันสตาร์ทไปไฟออกนะครับ มัดไฟดีนะครับ แม่เหล็กแกนไฟดีนะครับไฟออก อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าหากว่าปั๊มน้ำมันเครื่องใครดีนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะกระชอกออกตรง ทางเสาเสื้อนะครับ เนี่ยตรงรูเล็กๆข้างนู้นเนี่ยเห็นไหม รูเล็กๆเนี่ย จะมีน้ำมันออกมานะครับ ถ้าเพื่อนๆแกะชุดบนออกมาแล้วยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะ นอกจากไฟจะออกแล้วแล้วก็ นอกจากไฟจะออกด้วยน้ำมันก็จะพุ่งด้วย คือเป็นการเช็คปั๊มน้ำมันเครื่องไปในตัวนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะข้างในเนี่ย ข้างในนี่จะมีรูอยู่นะ ข้างในนู่นน่ะเห็นไหม จะมีรูเล็กๆอยู่เนี่ยเห็นไหมที่เนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูอีกหน่อยจะมีรูเล็กๆเท่ารูเข็มนะเห็นไหมตรงนี้เลย น้ำมันก็จะพุ่งออกจากตรงนี้ด้วย อย่าลืมนะเช็คด้วย เช็คแรงดันน้ำมันเครื่องเอาหนังยางรัดไว้เนี่ยก็อย่าลืมนะ ถ้ามีสองคนก็คล้องโซ่นะครับคล้องโซ่ก็จะง่ายนะครับ คล้องโซ่ได้ตัวทีแล้วก็สตาร์ทกระทืบคันสตาร์ท ไฟก็จะออกจากหลอดไฟเนี่ยใช้หลอดไฟวัตต์สูงๆหน่อย เนี่ยอยู่ประมาณนี้มันก็จะเช็คได้เบื้องต้นคือมัดไฟดีนะครับ แต่จะดี 100%หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ต้องใช้ มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัดดูนะครับ ว่ามันมากี่โวลต์นะครับ ตั้งค่า AC นะครับ AC โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟของมัดไฟจะผลิต เป็น AC วิ่งเข้าแผ่นชาร์จปุ๊บก็จะกลายเป็นไฟ DC เข้าไปชาร์จแบตแล้วก็เข้าไปใช้ในรถทั้งคันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ใช้ วิธีใช้หลอดไฟแบบนี้ ใครก็ทำได้นะครับ หาหลอดไฟอย่างเงี้ยมาแย่เลยถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะรถมัดไฟเสียหรือเปล่าให้เช็คประมาณนี้นะหรือว่าใครจะเช็คค่าความต้านทานอะไรต่างๆ ผมก็เคยทำไว้แล้วนะครับ ในช่องอ่ะก็ไปไล่ดูกันเองนะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ถอดเครื่องยนต์แบบคันนี้นะ กรณีที่ไม่ได้ถอดเครื่องยนต์แบบคันนี้ เพื่อนๆก็สามารถเช็คแบบนี้ได้เลย แต่ให้เพื่อนๆถอดหัวเทียนด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ถอดหัวเทียนนะมันจะกระทืบคันสตาร์ทหนักหน่อยครับก็ถอดหัวเทียน ก็คือต้นคลิปผมไม่ได้บอกนะสำหรับรถคันนี้ผมรื้อเครื่องมาก่อน ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ ผมรื้อเครื่องมาผมก็ใช้วิธีนี้เลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้รื้อเครื่องยนต์นะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ และไม่ต้องถอดเครื่องยนต์ ต้องถอดเครื่องยนต์ครับ แต่เป็นการถอดหัวเทียนแทนนะครับ แล้วก็สตาร์ทนะครับเนี่ยก็มาเช็คตรงปลั๊กนี้ครับเพราะว่าปลั๊กเนี้ยมันจะมีอยู่สีขาวเนี่ย สามารถเอาหลอดไฟอะเหยีย แหย่ได้เลยนะครับ สามารถเอาหลอดไฟแหย่ได้เลย แล้วก็จะถอดก็ได้หรือไม่ถอดก็ได้ก็แล้วแต่นะที่ข้างใต้ข้างหลังเนี่ยมันจะมีรูเห็นไหมมันจะมีรูเนี่ยสามารถเอาหลอดไฟแหย่เข้าไปได้เลย หรือว่าใช้มัลติมิเตอร์วัดได้เลยนะครับ ก็ เช็คได้หลายวิธีนะ อันนี้คือเอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ